ไอ พี กันดั้มที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่มันเป็น ห้าสิบ vs ห้าสิบ ฝั่งสหพันธ์และฝั่งซีออน เล่นฝั่งไหนคุณก็ต้องใช้หุ่นฝั่งนั้น เอ็ม เอส Gundam Online เออขอบคุณคุณบาตอนนะ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างมี potential ปัญหาติดอย่างเดียวเลยครับ ไม่ให้คนนอกเกาะเล่น ความบันเทิงนะครับ มันก็คือตอนที่ฟรีดอมมันเข้ามาเนี่ย แกกำลังโอ้ยูนิคอร์นโอ้นิวกันดั้มโอ้เอ้ยนั่นฟรีดอมนี่ <laughs> แล้วคุณคิดว่าไอ้จิมกับแซกเนี่ยมันจะทำยังไงกับฟรีดอมครับ แน่นอนฮะเอ้ยเก่งนักอะ <laughs> รับรู้รสชาติของ UC ซะ คุณเห็นฟรีดอมแบบโดนจิมบีมเดกเกอร์สี่ห้าตัว ลุมกรูเข้าไปเหมือนปลากินเหยื่อฟรีดอมนะเจ๋งนักวะคิล่ามึงอะ <laughs> ไอตอนที่เอ็กเซียมันบินมา สภาพเดียวกันเลยอะคือตอนมันแฮนซัมมันเก่งนะ หมดเท่านั้นละมึง อ้าว หมดแล้วนี่ <laughs> มีสิ่งหนึ่งเนี่ย ยิ่งกว่าฟรีดอมหรือเอ็กเซียอีกครับผมบาลบาทอส <laughs> อ้าวได้เอากันบีมนี่